Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เราจะมารีวิวกันนะครับผมท่านผู้ชมเราจะมารีวิวแว่นกันแดดปีกดาวครับโอ้โห บอกได้เลยว่า ID นี้นะครับผม ID NFT ของลุงยุทธเนี่ยที่มีชื่อว่า LY กิจไงนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยวคิดชื่อก่อนนะครับผมท่านผู้ชมโอเคเราเนี่ยไปเปิดกาชามาแล้วครับผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยโคตรเกลือเลยครับเปิดมาทั้งหมด 7,000 รูบี้ครับผมแล้วก็ให้ดูก่อนนี่ครับภารกิจหายไปแล้วครับซึ่งผมเปิดไปแล้วนะ35 ครั้งเดี๋ยวขอฟ้องน้องๆท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับขอฟ้องหน่อยแล้วกัน คือแอบเปิดครับ35 ครั้งได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดู ไม่มีอะไรครับ35 ครั้งครับ ID นี้เกียร์ไม่ค่อยเยอะเกียร์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีโดนแน่นอนอยู่ประมาณ 6-7 ชิ้นนะครับส่วนเกียร์ที่ได้มานะครับในการเปิด35 ครั้งมีห่วงยางหน้าร้อน1ชิ้นครับผมมี2ชิ้นห่วงยางหน้าร้อน2ชิ้นนะครับผมท่านผู้ชมที่ได้มานะครับแล้วก็ได้แว่นมาอันเดียวครับแล้วได้รองเท้าอันนี้มาอีก2อันโอ้โหบอกได้เลยว่าเกลือจัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธด้วยนะครับยังเหลือ ID หลักอีก1 ID นะครับผมที่ผมจะเปิดตามล่าหาแว่นกันแดดนะครับผมเดี๋ยวรอมันเพิ่มโอกาสที่แบบผมต้องการจริงๆก่อนนะครับผมจะเป็นยังไงครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารีวิวแว่นกันแดดปีกดาวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับค่า skill ของมันเนี่ยที่ให้มานะครับผมค่า option ต่างๆที่มันให้มานะครับ มีลดแร่นะครับผม 30.0% นะครับผมมีอัตราหลบ skill ฮะ 50.4 นะครับผมแล้วก็มีต้าน skill 50.4 นะครับส่วน op 4เนี่ยเรามาสลับหาตอนนี้เราไม่มีคัมภีร์ไม่พอเราก็เอาไว้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรนะครับที่สำคัญนะครับผม skill พัดของมันเนี่ยใช้ฟองสบู่ครอบศัตรูบางส่วนนะครับตัวนี้ผมได้มาแค่บวก 3.2 นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมสำหรับค่าสูงสุดของมันเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับค่าของเจ้าตัวแว่นกันแดดนะครับผมค่าต่ำสุด 3.0 ค่าแม็กคือ 3.5 นะครับโอ้โหผมเนี่ยก็ถือว่ากลางๆนะครับผมถือว่าโอเคครับใช้ได้อยู่นะครับผมท่านผู้ชมสำหรับตัวของผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ซึ่ง skill พัดนะครับมัน จะเสริมกับตัวนี้นะครับผมเนี่ยใช้ฟองสบู่ครอบศัตรูบางส่วนให้ลอยขึ้นในกลางอากาศนะครับผมตรงนี้คือบวกไปอีก 3.2 วินาทีครับจะกลายเป็น 9.2 วินาทีนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โห คือลอยกลางอวกาศเกือบ10 วิอ่ะโอ้โหพระเจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ID นี้ยังไม่ได้ทำเป็น9ดาวเพราะว่าของไม่พอครับผมโอ้โหผมต้องไปปั่นหาของนะครับปั่นหาของครับมูลนักปั่นของแท้นะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปรีวิวหน่อยแล้วกันนะครับมันจะลอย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 ประมาณเกือบ10วิจริงหรือเปล่าครับไปด่าน444เลยดีไหมดีไหมไม่ดีป่ะหรือว่าจะดีเอาดีก็ได้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผม ไปเลยตัวเดียวเลยโชว์ก่อนเลยอันดับแรกลอยไป10วิโอ้โหดูโอ้โหดูมันก๊อปดูมันก๊อปครับท่านผู้ชมดูมันก๊อปก่อนดูมันก๊อปก่อนดูดิลอยดิลอยดิลอยดิรับเหมือนโอ้โหนานนะเนี่ยนานนะเนี่ยอุ้ยนานจัดโอ้นานจัดโอ้นานจัดโอ้โหทั้งวันโอ้โหดูยังไม่ลงฮะโอ้โหนี่โอ้โหพอแตกปุ๊บอันใหม่ขึ้นมาอีกแตกปุ๊บอันใหม่ขึ้นมาอีกโอ้โหแล้วดูมันก๊อปดูมันก๊อปนี่ขนาดร่าง hyper นะครับไม่ใช่ก๊อปดิโคลนนิ่งครับผมโคลนนิ่งพักพวกดูลอยลอยลอยโอ้โหลอยนานจัดเอาโดนลำนำฝั่งนู้น <laughs> ลอยกลับคืนครับผมท่านผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปด่านอื่นแป๊บมาครับเรามาลองอีกด่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอลอง test ที่ด่าน438กันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมโดยรอบนี้นะฮะผมจะเอาเจ้าบ่าวตัว NFT ตัวนี้นะครับผมมายืนแทงให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ดูว่า นี่โอ้โหดูลอยนานจัด โอ้โหนี่ผมยังไม่ได้นับเลยนะโอ้โห ดูครับเรียบร้อยครับลอยอีกแล้วครับผมโอ้โห ลอยแบบลอยนานโคตรโคตรนะครับผมผลพวงเกือบๆนี่คือแบบ10วินะครับผมโอ้โหผลพวงมาจากเกียร์แว่นตาชิ้นนี้นะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผม 7,000 รูบี้นะฮะได้มาอยู่ชิ้นเดียวครับผมท่านผู้ชมโอ้โหดูครับยกทั้งแผงแซงทุกโค้งครับผมยกทั้งแผงแซงทุกโค้งครับเรียบร้อยครับไม่ต้องเล่นครับผมฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเล่นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองใน PVP กันดูนะครับว่าไม่ต้องเล่นจริงหรือเปล่าครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้คือแบบโอ้โห ยกทั้งแผงแซงทุกโค้งครับผมมาไป PVP ให้ดูกันเลยแล้วกันครับผมว่าจะมีผลขนาดไหนนะอันนี้ร่าง hyper max นะครับยังไม่มีของที่จะทำ9ดาวนะครับแต่ถ้า9ดาวแล้วมันต้อง max นะครับผมสำหรับลุงยุทธแล้วนะครับมาเราไป PVP กันเลยครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหอยู่ใน Master 3ครับผม Master ทับ Master ถามมีแต่ตึงๆทั้งนั้นเลยครับโอเคครับเจอกับทีมนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับจะได้เห็นหรือเปล่าครับในการยกครับผมเดี๋ยวผมขอคูณ2ออกไป มาเรามาดูกันจะเป็นยังไงครับโอ้โหจะไหวหรือเปล่าสำหรับเราแล้วเนี่ยจะไหวหรือเปล่ากับการยกนะครับผมโอ้โหมาแล้วครับจังหวะนี้โดนเลยฮะมีการยกกันเกิดขึ้นหรือยังครับตอนนี้ตัวปั่นนี่นักปั่นยกแล้วฮะท่านผู้ชมนักปั่นยกแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับสุดสวยยกชิดจ้วงแทงครับผมโอ้โห ยกชิดจ้วงแทงครับโคนี่ไวโซดาเป็นคนแทงครับไอ้มูลนักปั่นนี่เป็นคนยกครับ ส่วนไอ้ตัวชิดเนี่ยคือตัวยมมาทูตนะครับผมเอ้ยผมไม่มียมมาทูตดีกว่าส่วนไอ้ตัวชิดนี่คือบาวมายากลครับผมคือตัวแทงนั่นเองครับผม โอ้โหยกชิดจ้วงแทงครับผม มันคุ้นๆนะเนี่ยมันคุ้นๆนะเนี่ยไปเรียบร้อยครับนี่ยิ่งเจอตัวบินนี่ชอบเลยนะครับเจอตัวบินนี่ชอบเลยนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าผมใส่ตัวกันบินมาไงครับก็เลยชอบครับเรียบร้อยโอ้โห จังหวะยกนี่คือสุดสวยโคตรนานโคตรนานบานตะไทยครับผมโอ้โหจังหวะยกโหดจัดนะ มาเจอกับทีมนี้ครับผม REG ครับผม REG คนนี้มีตัวบินหรือเปล่าไม่มีตัวบินครับเหมือนเขาจะใช้เป็น combo นะครับผม combo นาฬิกาครับผมจะโดนติดนาฬิกาหรือเปล่าเอ้ยผมเอาตัวบินตัวการบินมาด้วยว่ะทุกคนเอาแล้วไงผมเอาตัวการบินมาเฉยครับยังไงครับเนี่ย มาดูซิว่าเราจะยกชิดจ้วงแทงได้หรือเปล่าครับในรอบนี้ยกเอ้ายกอีกแล้วโอ้โหยกไวจัดยกไวจัดนี่ขนาด hyper นะครับผมถ้าเกิดเป็นตัว9ดาวจะขนาดไหนครับผมขอพัดก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวแทงเขาเนี่ยดันประชิดมากเลยนะครับผมขอพัดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอเขาพัดมาเราค่อยแช่สวนนะครับรอเขาพัดมาเราค่อยแช่สวนนะครับมาจัดไปนี่ครับไวโซดาแทงแล้วครับเรียบร้อยครับยกชิดจ้วงแทงครับผมจัดไปฮะโอ้โห โอ้โหยกทั้งแผงยกทั้งแผงโอ้โหยกทั้งแผงโอ้โห เหลือเชื่อครับโอ้โหเกินต้านฮะจังหวะนี้ยกทั้งแผงครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะซึ่งไอดีนี้นะครับผมปรับทีมอยู่นานนะครับผมกว่าจะเข้ามือนะครับซึ่งเจ้าตัวฟิตเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใส่เกียร์ที่มีพลังชีวิตให้มันเนี่ยมันจะตายง่ายโคตรๆนะครับผมแล้วมันจะยืนไม่ได้นะมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยเสียสมดุลนะฮะผมเลยจำเป็นต้องแบกแร่ให้ฟิตนิดนึงนะเพื่อที่จะแลกกับพลังชีวิตมานะครับผมโอ้โห ผมใส่โล่จันทาเข้าไปครับผมโอ้โหตอนแรกใส่รองเท้าปีกเมฆเข้าไปโอ้โหย้างบางครับ ตีใครก็ไม่ชนะครับผมมาเจอกับทีมนี้ครับโอ้โห มา ไปดูที่ว่าเราจะยกชิดจ้วงแทงได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมมาไปลุยกันเลยครับจังหวะนี้ฮะมาโอเคครับปล่อยไปก่อนเลยครับโคนี่ไวโซดาของเราครับผมมาครับเราโดนแล้วเราโดนแล้วจังหวะนี้เราโดนแล้วฮะโอ้โหเราโดนแล้วฮะเดี๋ยวเรานี่เรายกก่อนเลยเรายกก่อนเลยเรายกแบบหล่อเท่เรายกแบบหล่อเท่โอ้โหโคตรนานทุกคนอุ้ยนี่มันเกิน10วิแล้วเนี่ยมันเกิน10วิแล้วเนี่ยโอ้โหยกโคตรนานโอ้โหแล้วตอนนี้ไวโซดาแบบโอ้เรียบร้อยครับเราโดนแช่ฮะโอ้มีโอกาสนะเรามีโอกาสที่จะเพียงพำนะผมขอพัดก่อนเลยดีไหมพัดก่อนเลยดีกว่าครับพัดก่อนเลยครับเพื่อพิธีการเป็นเสียจังหวะของเราโอ้โหครับแล้วบอสเขาเนี่ยบอสเขานี่จับทางได้ครับโดยการไม่พัดต่อครับโอ้โหจังหวะยกอยู่ไหนเกียร์แว่นเกียร์แว่นเกียร์แว่นโชว์หน่อยดีเกียร์แว่นโชว์หน่อยดี เรียบร้อยครับก็พัดมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบแช่รอไปก่อนครับแช่รอไปก่อนโอเคครับเราจะไหวหรือเปล่าเราจะสวนกลับโดยการยกชิดจ้วงแทงหรือเปล่าไปดูกันครับได้เห็นจังหวะยกหรือเปล่าตัวโอ้โหแต่ damage มันจัดจ้านซะเหลือเกินนะครับผมสำหรับไวโซดาเอาเรียบร้อยครับเอาแล้วครับจังหวะนี้เราจะเป็นยังไงครับเราจะยืนอยู่ได้หรือเปล่าครับนี่ยกแล้วโอ้โหจังหวะยกก็คือยกทั้งแผงอ่ะท่านผู้ชมยกทั้งแผงครับโอ้โหบวกกับค่าเกียร์ที่เรามารีวิวในวันนี้บอกได้เลยว่าโคตรนานครับผมโคตรนานโคตรอันตรายครับโอ้โหเกียร์ชิ้นนี้ผมว่าคุ้มว่ะ 7,000 รูบี้นะครับผมได้มา1ชิ้นโดยการเลือกครั้งสุดท้ายด้วย โอ้สุดยอดครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อเลยครับ ปั่นเพื่อพ่อจริงๆไม่ใช่นักปั่นมูลนะครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โห my god อย่างโกงครับคู่กันของคู่กันเกียร์แว่นตาครับผมกับ ตัวมูลนักปั่นครับผมท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าโคตรอันตรายแล้วดูเกียร์ที่ผมใส่ครับนักปั่นมืออาชีพครับมีหลบมีต้านร้อยแต่หลบไม่ถึงร้อยนะครับผมนี่เกียร์ที่ผมใส่นะประยุกต์ใช้เป็นเซตนี้ได้เลยครับโอ้โห ตัวแบกก็คือแว่นกันแดดปีกดาวที่ผมมารีวิวในวันนี้ครับผมท่านผู้ชมโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ